พญานั้นเนี่ยนี่ภาคกะเหรี่ยง
เราไปนอนป่าอุมาครับครับ
ไปแม่ฮ่องสอนไปค่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าผมมีขั้นบันไดอาจจะเสียวได้
อันนั้นเขาไปประคองหินกลัวหินกิ้ง
ใช่
พี่เปาพี่ปองมารอบนี้คุ้ม
หนึ่งสอง
นี่อันนี้เขาไป
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวมากล้องมาดู
อ่ะได้ลอง เดี๋ยวหนูถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่งค่ะ ถ้าลองกดไลค์หน่อย
เดี๋ยวจะจะผ่านไปไหมครับหรือว่าจะ
ผ่านเลยก็ได้
ต้องเดินต้องเดินขึ้นนะถ้าไปจองที่พักนี่ให้เดินขึ้นอย่างเดียว
ครับได้แล้วครับ
ก็เลยปาดขึ้นมาเลยป๊าดขึ้นมาเอ้า
ทำไม
ไม่ใช่ตรงนั้นนะอีกที่นึงนะ
สวัสดีเจ้า นอนม่วนก็ค่ะ หนาวมาก มองเห็นไกลๆ
ปัจจุบันไง มันจะไปอยู่
ไหน
เนี่ยค่ะ กลุ่มงานยุทธศาสตร์
โลเทสหนึ่งสองสามสวัสดีครับ